ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะ ซิมด้วยตะปูนะครับผมเจาะรูให้น้ำมันไหลออกนะครับ น้ำจะได้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับอีสานบ้านเบากึมนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม ไปปลูกผักนะครับผมในกระถางนะครับกระถางที่เราจะเอาทิ้งนะครับผมก็เป็นถ้วยมาม่าร้อนนะครับผมนี่นะครับ3ถ้วยนะครับผมเราไม่ต้องเอาทิ้งนะครับเราก็สามารถ DIY มาเป็นกระถางต้นไม้ได้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมว่าผมจะมีวิธีทำแบบไหนนะครับผมให้มันเป็นกระถางต้นไม้ของเรานะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มาดูวิธีทำด้วยกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็น ถ้วยมาม่าร้อนที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมที่ซื้อมาทานนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะ ซิมด้วยตะปูนะครับผมเจาะรูให้น้ำมันไหลออกนะครับ น้ำจะได้ไม่ขังต้นไม้ของเรานะครับเพื่อนๆครับ เจาะสักประมาณสัก 4-5 รูก็ได้นะครับผม นี่นะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับผมทำมือเดียวนะครับผม วันนี้ไม่มีมือกล้องนะครับผมทำเองนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะนำไปใส่ดินนะครับแต่เราก็ จะเจาะรูทุกรูก่อนนะครับผม นี่นะครับเราก็เจาะให้หมดทุกอันเลยนะครับ น้ำจะได้ไม่ขังรากต้นไม้ที่เราปลูกจะได้ไม่เน่านะครับเพื่อนๆครับ กระถางพวกนี้นะครับผมเราก็ สามารถนำมา DIY ให้มันเป็นกระถางต้นไม้ของเราได้นะครับผมจะปลูกพริกหรือว่าปลูกคะน้าก็ได้นะครับ หรือว่าปลูกใบกะเพราก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นต้นกะเพรานะครับผม ถ้าเราอยู่ตึกคอนโดนะครับผมเราก็ที่เราซื้อไปทานข้างบนคอนโดนะครับผมหรือว่าซื้อไปทานบนตึกนะครับ บนห้องพักของเรานะครับผมที่พักอาศัยของเรานะครับผมกระถางต้นไม้เหล่านี้นะครับผมสามารถนำมาปลูกต้นไม้ได้นะครับเพื่อนๆครับ เป็นถ้วยมาม่าร้อนนะครับเพื่อนๆครับนี่ เราก็สามารถนำมาเป็น DIY เป็นกระถางต้นไม้ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะนำไปใส่ดินนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับหลังจากนั้นนะครับผมที่เราเจาะรูเสร็จนะครับผมเราก็จะนำดินลงไปในกระถางนะครับผม ตักลงไปเลยนะครับให้มันเต็มทุกกระถางเลยนะครับ
ใช้ดินร่วนซุยนะครับ
แล้วก็ใส่ดินให้เต็มนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม กระถางของเราก็เต็มไปด้วยดินนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ด้วยกันนะครับผมไปดูด้วยกันนะครับว่าผมจะมีต้นไม้อะไรปลูกนะครับ ไปกันเลยครับ เราก็ได้กระถางต้นไม้ที่เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาเลือกต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกใส่กระถางกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เป็นกระถางที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมเหมือนเราซื้อมาจากร้านต้นไม้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้วยมาม่าครับนะครับผมหรือว่าถ้วยมาม่าร้อนนะครับผมก็อย่าทิ้งนะครับมา DIY เป็นกระถางต้นไม้ด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันนะครับว่าผมจะได้ต้นไม้อะไรมาปลูกในกระถางต้นไม้ สวยๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับผมก็ได้ต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกใส่กระถางของเราแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น คะน้านะครับผมแต่ผมมาดูแล้วคะน้าของผมมันจะมีเพี้ยลงนะครับแล้วก็มีหนอนด้วยนะครับผมนี่นะครับมีไข่ด้วยนะครับแล้วก็มีหนอนด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมเพี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็จะนำคะน้าของผมนะครับที่มันมีเพี้ยเยอะๆนะครับผม นำมาใส่น้ำหมักนะครับผมที่ผมหมักไว้นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นน้ำหมักนะครับที่เป็นน้ำหมักกำจัดเพี้ยอ่อนนะครับผมว่าเป็นกำจัด เพี้ยพวกเพี้ยแมลงวันทองนะครับเพื่อนๆครับผมหรือว่าเป็นเพี้ยดักแด้นะครับนี่นะครับ เรามากำจัดเพี้ยเหล่านี้ด้วยกันเลยนะครับโอ้โหเพี้ยเยอะมากเลยนะครับ ก็จะจุ่มลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมทิ้งไว้สักประมาณ5 นาทีนะครับ เราก็มาถึง5 นาทีแล้วนะครับผมเราก็จะนำต้นคะน้าของเรานะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่กระถางด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เรียบร้อยนะครับผม เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับผมที่สามารถกำจัดเพลี้ยได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาปลูกด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมดินที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ขุดเป็นรูนะครับผมแล้วก็เอาคะน้าของเราลงไปเลยนะครับ แต่ต้องเป็นรูลึกๆหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าคะน้าของเราต้นใหญ่มากนะครับ โอเคครับ จับมือเดียวนะครับผมต้องขออภัยนะครับผมในความไม่สะดวกนะครับ นี่ครับผมจากนั้นเราก็ขุดรูอีกกระถางที่2นะครับ ก็ปลูกคะน้าลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับผม นี่ก็ DIY จากกระถางถ้วยมาม่าร้อนนะครับเพื่อนๆครับผมเอาไว้ปลูกต้นไม้ของเรานะครับผมเป็นกระถางที่สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะออกไปซื้อกระถางต้นไม้นะครับผมถ้ามีกระถางถ้วยมาม่าร้อนนะครับผมก็อย่าลืมทำใช้กันนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็จะเป็น DIY จากถ้วยมาม่าร้อนของเรานะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผม กระถางสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมทำใช้กันนะครับเพื่อนๆครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ